ดูเคยมาตลาดน้ำสี่ภาคไหม
น่าจะเคยนะ
กูเคยมาเด็กมากอ่ะมานวดเท้ามานวดเท้า <laughs> มานี่เร็วทำไมผมไม่มากับพีท
<laughs>
ทุเรียนทุเรียน
พี่พีทกิน
เขาอยากกินไอติมมะพร้าวอะ
ไม่เวลาเจอเพื่อนที่ไม่ชอบกินทุเรียนมาทำนี้ พี่พีทหนูผอมไหม
ไม่อ้วน ชิมไหมครับป้อนไหม โอ้โหทุเรียนเต็มปากเลยทุเรียนเต็มปากเลย มันไม่กินนะ ไม่กินมันดุกดิก
โอ๊ยหนูไม่ไหว หนูไม่ไหว มันเด็กกระเทียมอ่ะ
เรายังอยู่กันอีกคลิปที่ชลบุรี
ใช่และเราก็อยู่ที่ตลาดน้ำสี่ภาคนั่นเอง
ตอนแรกอ่ะเราเลือกตลาดเยอะมากว่าเราจะไปที่ไหนแต่ว่า พอดีมันมีข่าวก่อนหน้านี้ที่ตลาดน้ำสี่ภาคเนี่ยไฟไหม้
หนูก็เลยบอกว่าเราลองมาดูไหมว่าเป็นยังไง
มาช่วยอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้า
ใช่
บอกหลังจากไฟไหม้มาประมาณหลักเดือนอ่ะไม่รู้กี่เดือนผ่านมาแล้ว
ไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไง
มาดูว่าเป็นยังไงบ้างดูเคยมาตลาดน้ำสี่ภาคไหม
น่าจะเคยนะ
เขาเคยมาเด็กมากอ่ะตอนเด็กๆเลยอ่ะมานวดเท้ามานวดเท้า <laughs> เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันไม่รู้เป็นยังไงจำไม่ได้นะโอเคครับ
ลอดใต้ท้องช้างไหมพี่พีทลอดใต้ท้องช้างไปลอดใต้ท้องช้าง เร็ว
<laughs> ใช่ที่ไหนอ่ะเขาให้รอดเหรอ
ลอดใต้ท้องช้างเออลอดเร็วลอด
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
ลอด
ไปด้วยกันไม่เอา
เร็วลอดใต้ท้องช้าง
ใช่เหรอ
ทุกคนอยากเห็นพี่พีทลอดใต้ท้องช้างไหมคะเอาลอดเร็วไป
ไปไปนี่เร็ว ทำไมผมไม่มากับพีท
<laughs>
เขากำลังปิดไฟ
และพี่พีทให้งบปุ่มซื้อของที่หนึ่งหมื่นบาทเย้
บุ๋มจะซื้ออะไรคะบุ๋มจะซื้ออะไรคะ
เยี่ยมเลยปะซื้อเลย
อะไรอ่ะ น่ารักนะ
เท่าไหร่ถามถามถาม
เท่าไหร่ครับ
ของเด็กสองร้อยห้าสิบเฮ้ยเราดำแบบนี้ไหมคะ นี่น่ารักกว่า พี่พีทเลือกให้หนู
อันที่หนูจับอันแรก
หยิบเลย ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
สีไหนคะ
สีขาว
สีครีม ผู้ชายซื้อชุดให้ฉัน
สองร้อยแปดสิบกับสองร้อยห้าสิบเป็นห้าร้อยสามสิบ
ห้าร้อยสามสิบ ทั้งหมดพี่พีทมาอุดหนุนชาวบ้าน ช่วงพีทอุดหนุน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  <laughs> กางเกงมวยไหมพี่พีท
เราต้องกางเกงช้างไหม
เฮ้ยอย่างเงี้ยพี่พีทใส่แล้วน่าจะแบบ เจอมุตะมิอ่ะ
ช้างเหรอ
เนี่ย ใช่ สกามช้างอ่ะอุ้ยน่ารักมากพี่พีทดู อันนี้น่ารักเป็นหมี เท่าไหร่อะคะ
เหรอ
ยัง ให้ยีจุ่มดีกว่ายีจุ่มชอบ ไม่ต้องใส่ถุงก็ได้ค่ะขอบคุณค่ะพี่พีซื้อจริงจังมากเลยอะ
ติดใจกระเป๋าช้าง
เอาเพราะ
ติดใจอะไรอะ
เพื่ออุดหนุนเนี่ย
เราซื้อไม่หยุดแล้วอะ
ยังไม่ได้ซื้ออะไรเลยซื้อช้างตัวเดียว
ตกลง ช้างไหนคะ
นี่ไอ้ถุง
แล้วไม่ได้เอาแพนด้าเหรอ
ไม่เอาแพนด้าแล้วเอาช้างแทนช้างน่ารัก
ไหน เออใช่เยี่ยม พี่พีซื้อไม่หยุดเลย อุดหนุนเวอร์ เลิศ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ ขอบคุณครับ
แต่งชุดไทยได้
ผมแต่งชุดไทยไหมคะ ชุดหิวอีกแล้วอะ
หา
ชุดหิวอีกแล้ว
เราเคยรู้ตัวไหมว่ามีผู้หญิงชอบเยอะขนาดนี้
เขารู้แต่ว่าหนูชอบเขาเขารู้แต่ว่าหนูชอบเขาชอบเขา
ทุเรียน
ขอกินนี่ได้ไหม
อยากกินทุเรียนมากกว่า แล้วพี่พีกินทุเรียนกับหนูปะ
กินจะกินไอติมมะพร้าวอ่ะ
ว่าแล้ว
หนูกินทุเรียนทุเรียนทุเรียน
ได้ปะ หนูซื้อเลยเนี่ย
โอเค
ไอ้ยขอบคุณค่ะ เอามาพี่พีกิน
เขาอยากกินไอติมมะพร้าวอ่ะ ดีไหม ขอขอโปรดตัวเองก่อน อยากกินอันนั้น
ไม่เวลาเจอเพื่อนที่ไม่ชอบกินทุเรียนมาทำไง
แล้วเดี๋ยวคอมเมนต์จะบอกไอ้ป้า KamBum บวมจังลดความอ้วนได้แล้ว
เดี๋ยวมายุ่งพี่พีหนูผอมไหม
ไม่อ้วน อะไรอ่ะ
ได้กินไหม
ไม่ได้กิน
อันนี้กินแบบแสดงให้ดูเฉยๆไม่แบบอะไรเยอะ
ถ้าอะไรเยอะคือทั้งลูก
อันนี้คือแบบอุ้ยลองชิมดูว่าอร่อยไหมอุ้ยลองชิมดูว่าอร่อยไหม
ชิมไหมครับป้อนไหม โอ้โหทุเรียนเต็มปากเลยโอ้โหทุเรียนเต็มปากเลย เดี๋ยวเรากลับมาสปาเท้าหรือลงเรือ
สปาเท้า
สั่งเลยต้องสั่ง เป็นหน้าแมวเลยปะ
เป็นเป็นหน้าแมว
เอาไหนอะ
นี
หน้าห่มา
น่ารักเกิน
เอาหน้าเป็ดไหม
เอาแมวหนูเหรอเอ้ยเอาไอ้นี่ดีกว่าข้าวโพดใช่ค่ะข้าวโพดค่ะใช่เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
อุ้ยมันมีเป็นรูปชานมไข่มุกด้วยเหรอครับ
เฮ้ย
ตัวคิวอ่ะไม่ได้เอากล้องดิ
ไอเป็ด
อุ้ยน่ามาก
น่ารักอ่ะ
นี่คือปืนยิงหนังยางนะ
ทำอะไรเนี่ยพีทำอะไร
ดูปืนยิงหนังยาง
ไปทำอะไร
งานสวยมาก
ซื้อซื้อทำอะไร
เข้าก่อน
อ๋อเข้าก่อน
นั่งได้เลยครับค่อยๆหย่อน
พี่พีเคยปะ
คือไม่รู้ต้องลองก่อนไอ้ไอ้
อุ้ยมันมาตู้พี่เต็มเลย
มันจักรจี้อ่ะ
เดี๋ยวก็ชินครับแป๊บเดียวก็ชินครับ
พี่พีท
มันจักรจี้
ลงเลยครับสองท่านเลยจะได้ปลาจะได้แบ่งกันมาครับ
เร็ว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  เร็ว
กลัว
ตั้งต้นถ้ายังกลัวเอาปลายเท้าจิกตรงนี้ก่อนก็ได้ครับโอเค
ว้ายมันมาแล้วว้ายมันมาแล้ว
โอเค เอาปลายเท้าจิกเนี่ยครับ
ค่ะค่ะพี่ โอ้ย มัน
ได้อยู่
มันกัดอ่ะ
มันดุกดิกอ่ะ
ปลามันกัด
มันไม่ได้กัด
แบงค์ปลามันกัด
นั่งได้เลยครับลูกค้า
มันกัด มันกัด
มันตอดค่ะหนู
กัดดูเหรอ
มันกัด
เขาเรียกว่าตอดค่ะ
เจ็บไหม
โอ๊ยมันทนไม่ไหวอ่ะโอ๊ยมันทนไม่ไหวอ่ะ
กลัว
มันจะกัดเจ็บไหมเนี่ยวันนี้
พี่บุ๋มขนลุก
มันไม่ชินนะ มันไม่ชินมันดุกดิก
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยหนูไม่ไหว
เอาขาลงอีก
หนูไม่ไหว มันเด็กกระเดียมอ่ะ
อยู่นิ่งอยู่นิ่งอยู่นิ่ง
มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยไม่ไหว อุ้ย
จริงติดกระจกเกิน
อุ้ย หนี
แล้วรู้เลยนะ
อุ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
คะว่าปลาในตู้นี้เป็นเพศเมีย เพราะเกาะแต่ผู้ชาย
โอ๊ยพี่พีอยู่ได้ไงอ่ะ พี่พีอยู่ได้ยังไง
ไอ้
พี่พีอยู่ได้ยังไง
ไอ้ หนูอย่าเกร็งเท้าดิอย่าเกร็งเท้าอย่างนั้น
นั่งได้นะครับ
พี่พีไม่ไหว
เดี๋ยวเขาแบ่งให้เดี๋ยวเขาแบ่งให้
พี่พี่พีไม่ไหวพี่พีอย่า
เอาน้องไม่ไปเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว มันจะกระเดียมอ่ะโอ๊ย
หนูอย่าขยับขาต้องอยู่นิ่งๆมัน
ก็มันไม่ไหวไงมันจะกระจีอ่ะ เมื่อไหร่มันจะทำเสร็จแต่มันไม่เสร็จแล้วเราวันนี้
เดี๋ยวนะเราเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเราจะได้พูดสรุปไหม
ไม่ได้สรุปลงหนูอ่ะหนูไม่ไหว พี่พีชอบตอนเนี้ย ใช่ไหม
มันดุกดิก
วิมันยังแอบมาตอดที่ต้นส้นเท้าคิว
ไหนอะ
ส้นเท้าพอทนนี่ไงข้างนี้ มันเหมือนแมงวันอะ เข้าใจปะ
ไม่มันไม่เหมือนแมงวัน
มันเหมือนแมงวันที่แบบเราสะบัดเท่าไหร่มันก็ไม่ไปอะ
มันเหมือนเราไปเกาเกาขางกแงกงแงกงแงกอย่างเงี้ย
ตู้อะ
พี่พีทหนังกำพร้าพี่พีทเยอะแหละดูดิมันเกาะไม่หยุดเลยอะ อันนั้นเกาะจนตายแล้วมั้ง
เขาทำบุญให้อาหารปลาอยู่เขาทำบุญให้อาหารปลาอยู่ เราก็มาเยี่ยมตลาดเนาะ หลังจากที่เขาเกิดอุบัติเหตุ
ไฟไหม้
ก็ก็คนก็กลับมาเยอะแล้วเนาะ แล้วก็มีของมีอาหารได้อะไรไปบ้าง
กำไรข้อมือไปให้พี่โจ้
<laughs> ได้ชุดไปให้หลานครับเดี๋ยวเราไปไหนต่อไปดูสัตว์ไหม
เราเล่นเราไปดูสัตว์ได้ไหม
ใช่เดี๋ยวเราไปดูสัตว์ก่อนที่จะออกจากชลบุรีเนาะ
กินไม่กลัวตายเลยอ่ะ
ฮะ
มันกินไม่กลัวตายเลยอ่ะ
มันหิวโอเคแต่ถ้าใครยังไม่เคยลองให้ปลามาดูดเท้าสนุกดีนะน่ารักดีครับ
ใช่ไหมพี่พียกขาขึ้นหน่อยข้างนี้ยกขึ้นก่อนยกข้างนี้ขึ้นเลยยกยกเหยียบตรงนี้เหยียบตรงนี้ อีกข้างหนึ่ง เอ้ยมันมันติดพี่พีทมากเลยเดี๋ยวมันมาหาหนูแล้ว หุยทนได้ไงวะ ทนได้ไงอะ
เป็นเป็นไง เป็นไง
โอ๊ย เออ
เป็นไง
พูดต่อพูดต่อ
โอเคแล้วเราจะย้ายจากตลาดน้ำสี่ภาคแล้วเนาะแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่สวนสัตว์ที่ไหนสักที่หนึ่งนี่แหละครับ
มาเหมาตู้นี้ลุงเขานะบอกว่าผูกพันแล้วตอนนี้มันรักไปแล้วทำไงดีอะ
บอกว่าไปแล้วนะ
แบบต้องลาปลาแบบไปแล้วนะ ทำใจไม่ได้แล้วตอนนี้ ปลาสัมผัสตัวเยอะไปนิดนึง
เราอยู่ที่ไหนกัน
เราอยู่ที่ไหนอะ
ไม่ตอนแรกอ่ะเราบอกว่าเราอ่ะจะไปสวนสัตว์หรืออควาเรียมเนาะ
มันปิดก็พี่พีชา
เออแล้ว แล้วแล้วเราก็ไปจนถึงด้วยแต่มันปิดตอนนี้เราก็เลยมาอยู่ที่ญี่ปุ่นแทน
จริงแบบงงๆอ่ะ
ที่นี่คือที่ไหนนะ
เพราะว่าหนูไม่รู้หนูหลับ
ที่นี่คือที่ไหนนะคะ
ที่นี่ที่ที่ไหนอะ
ญี่ปุ่นไง
เอาดีๆที่นี่คือ
ตลาดปลาบางแสนเนี่ยตลาดปลาบางแสน
อ๋อตลาดปลาบางแสนซึ่ง
ตอนช่วงนี้กำลังฮอตใน TikTok
ใช่เขาทำเป็นญี่ปุ่นหมดเลย
แต่เขาทำดีนะเขาทำดูเหมือนแบบเป็น feeling ญี่ปุ่น
แล้วเมื่อกี้ตอนระหว่างที่เราเดินมาพี่พีทำพับหนูตกน้ำพับดีเซ่
เสียใจเลย
พอพี่พีบอกว่าซับได้เขาหน่อย
หน้าไม่ไหวแล้ว โอเคโอเคเดี๋ยวเราลองเข้าไปข้างในเห็นบอกว่า TikTok มากที่นี่ดังที่นี่ดัง
เออเขามีอะไรบ้างอะ อะไรที่ต้องมีต้องกินต้องโดนอะ
วันวันวันนี้โชคดีคนไม่เยอะเท่าไหร่
ใน TikTok คือดังมากนะ
เอากันรออะไรเรามันใส่ TikToker ละ
ไป
แกะกล่องสุ่มอาเทย พี่พี
ใช่แกะกล่องสุ่มอาร์ตทอยจริงด้วย
ท
กล่องสุ่มไหมล่ะ
เฮ้ยสุ่มดิพี่พีทเข้าไปแล้ว พี่พีท
หา
น่ารักมากเลยอันเนี้ย
เอาเดียวสิเดี๋ยวเรายังไปไม่ถึงไหนเลย
เฮ้ยนี่น่ารัก พี่พีทซื้อให้น้องเร็ว
อันนี้ไงคราวที่แล้วไง
ทำไมอ่ะเขาได้ secret เหรอ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตกใจเลย
ได้ครับได้ครับได้ครับ
เราตกใจตามเขานึกออกป่ะตอนนี้ช็อตเลยตกใจเออเตรียมกรีดด้วยเลยเมื่อกี้ นี่มันหน้าเหมือนพี่พีชัดๆ เหมือนปะ พี่พีอันนี้หน้าเหมือนพี่พีชัดๆ
เออหน้าหน้าเหมือนเขา
หนูเอาวันนี้ดีกว่าน่ารัก
ได้ค่ะ
บ๊ายบาย
อะไร อะไร
ฝากด้วยค่ะ อยู่ไปเลยปิดร้าน
เขามีกล้อง เขามีกล้องเดียว ก็สรุปว่าเราได้มาสองตัวเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาที่เปิดกัน
ไม่
เอามีปลาหมึกข้าวเกรียบข้าวเกรียบนี่เหรออ๋ออยากกินอยากกินอย่างนี้ที่ทำแล้วมันจะออกมาเป็นแผ่นใหญ่ๆใช่ไหม เอาด้วยครับ อ๋อสั่งตรงนู้นเขาให้เราไปสั่งตรงนู้น
อ๋อ
อันเนี้ยอันเนี้ยข้าวเกรียบเนี่ยเห็นใน TikTok
คนก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
บ่อยมากเลย
ร้อนมากค่ะ
ตู้กดน้ำยังเป็นตู้แบบญี่ปุ่นเลยกดได้จริงไหมเนี่ย
ถามว่าพี่พิงกี้เขาขายอยู่ไหมคะ
ผมว่าไม่ได้มันเป็นเงินเยนอะ
แต่ไม่อยู่
หิวนะเนี่ยเรา
วิเมลอนปั่นน่ากินมาก
เดี๋ยวเรา ไปซื้อไอติมยาวๆ ก็คือที่เนี่ยมีดังอยู่สองอย่างข้าวเกรียบแผ่นใหญ่ๆ กับไอติมยาวๆ จอยเร็ว ยิ้มยิ้ม
หนูเป็นอติหนูเหมยเฉย
ทำไมกอดอกงั้นอะระมัดระวังตัว ทำไม
ป้องกันตัวเอง
นี่เหรอ
เฮ้ยมันเป็นต้มยำกุ้งเหรอพี่พีชชาต้มยำกุ้งชาไทย
อันนี้น่ากิน
ของกับวัฒนธรรมไทย
เอาอันนี้ครับ เฮ้ยเป็นเส้นน่ะ อ่ะผม ลองชิม อันนี้ก็ของดังใช่ไหม
ดังมาก ทำไมวันนี้คิวน้อยอ่ะ แจกโมเมนต์หรอ
มันไม่ใช่ติมนี่
อะไรอ่ะ
มันเป็นเหมือนขนมแป้งๆอ่ะ
พี่พีท ของหนูจริงจังกว่า
อะไรครับ
สั่งน้ำแต่ต้องใช้ที่เลือกที่ตัก เดี๋ยวหนูจะให้พี่พีกิน กุ้ง Make in Thailand อ่า <laughs> ไม่รู้
ลูกชุบ
และเดี๋ยวหนูอ่ะจะกินใบมะกรูดเอง
ลูกชุบมันคือลูกชุบ
มานี่ค่ะพี่พีท
ขายชุบอยู่นะคะ
จริงปะเนี่ย
อย่าจับมือหนูค่ะเงอะ มันจะไม่เหลือละ ไม่เป็นไรอะดูดน้ำอ่ะ
ได้ไหม
น้ำเป็นชา
อืม
น้ำเป็นชา อร่อย อร่อย ดีเหมือนกัน แปลกดี
เส้นเป็นบุก
ใช่เป็นบุก ข้างล่างเป็นไอติมครับ ได้ลองลองชิมไอติมอ่ะ ไอติมอร่อย <laughs> จริงๆไอติมมันอร่อย
ไอติมอร่อยอ่ะ
ไอติมอ่ะไอติมญี่ปุ่นอ่ะ หอมอ่ะ อร่อยเหรอ อุ้ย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 
อุ้ยอยากถ่ายรูปอ่ะ
เจ้าของร้านให้ บุ๋ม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  เขาพี่ชอน
อมเข้าไปเลย
โอ้ยมันจะล้มแล้ว
อุ้ยเจออุ้ย อุ้ยเจออุ้ยอะไรขนาดนั้นน่ะ แกล้งเหรอ
ร้านนี้เป็นร้านดังนะครับร้านพี่พิงกี้เนี่ย
นี่นี่ไปอยู่นี่
มีป้ายอยู่เลยใหญ่โตเราก็เลยมาลองด้วย นี่ได้มาแล้วนะ
ใหญ่
ใหญ่ใหญ่เบิ้ม ดูสนใจปลาหมึกหน่อย ใส่ ปาปริก้าเขาบอกให้ใส่ปาปริก้ากับใส่ ชีส เราได้มาแล้วปลาหมึกร้านพี่พิงกี้เนาะร้านดังเดี๋ยวชิมก่อนหนูก่อนเลยเขาก่อนอะ
แม่เราคุยกันว่าพี่พีทก่อนพอตอนนี้ให้บุ๋มก่อนเฉย
โอ้โห ตรงตรงชี
เนี่ยของกินมาไม่หยุด
อ๋อพอดีว่าซื้อของกินไปให้
ได้ไหมคะ
ป้าหนูออกมาปะเนี่ยป้าหนูออกมาปะเนี่ย
<laughs> อ่ะ
อร่อย
อร่อยเนาะ เราได้มาแล้วข้าวเกรียบอีกอันหนึ่งที่ดังมากใน TikTok ที่เอาปลาหมึกทั้งตัวลงไปทับอ่ะ แล้วออกมาเป็นแผ่นเพิ่งเคยเห็นเพิ่งรู้ว่ามันอยู่ที่นี่นะเนี่ยอ่ะหนูก่อนไหม
ได้ไหม
พี่พีทพี่พีทพี่พีท
เอา เอา
นี่ พี่พีท
อันนี้โอเคนะ อืม กันดั้มมาข้างหลังมีร้าน ขายไข่ตุ๋นแบบว่าแก้วที่ใส่เป็นหัวกันดั้มเจ็ดสิบเก้าบาท
ฮะ
เจ็ดสิบเก้าได้กินที่นี่ครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าได้หัวมันกลับบ้านไปด้วย
โธ่พีท ตลาดจะดีหรือไม่ดีบางอย่างอ่ะมันอยู่ที่ร้านค้า แต่นี่ที่นี่ร้านค้าเขาดีเยอะร้านค้ามันน่าสนใจเข้าใจไหม อ้าวพี่พีทอยากกินอยู่นี่
ใช่ ขนมไทยากิไงที่มันเป็นเหมือนแป้งครัวซองแล้วมีไส้ครีมข้างในอ่ะ
อันนี้มันม่วงนูเทลล่า ถั่วแดงถั่วแดง
อ๋อใส่
พี่พีทเอาอะไรคะ
เอาครีมน่าจะอยู่อีกถุงหนึ่ง
ทำไมมองตาคอแรงเขามองแรงนะคะหลังกล้องอะไม่มีใครรู้หรอก
ถึงเลย เป็นไง อร่อยนะ
อร่อยมันหวาน
โอเคเรามาถึงช่วงสุดท้ายละมาเปิดกล่องสุ่มที่ซื้อมาตอนต้นหนูโชว์ทุกคนก่อนว่าหนู ซื้ออะไรมา อันนี้
เหมือนพี่พีช
อันนี้ซื้อเพราะว่าเป็นเด็กไม่ได้นอน เหมือนเขาเองอะ แล้วข้างหลังเป็นงี้นะ
พี่พีชอยากได้อะไร
เพราะว่าทุกตัวน่ารักหมดแต่ถ้าอยากได้อยากได้ตัวนี้ตลกดี
ตัวป่วยอะถ้าหนู
นี่
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่คาร์บอย
ไหนเขา
กับช้าง
ไม่มีกิจกรรมอะไรหรอก
แต่ถ้าได้เพนกวินก็จะน่ารักมากหรือหงส์
อยากได้ตัวนี้
แต่ได้เพนกวินกับหงส์
ไหนโชว์ในแพนกวินก่อนโชว์แพนกวินก่อนกวินนะ กับเป็ด อะไรมาเนี่ยอะไรมาเนี่ย อ๋อ
แล้วฉันก็ไม่ได้อยากได้ตัวนี้ด้วย
มันมีหมวก
สิงโต
เดี๋ยวนะมันมีหมวก
แล้วแม่งหน้าเหมือนฉันเลยปากเบะอะ
นี่อย่างงี้น่ารักอยู่
พี่พีดูหน้ามันดิ
อะไรอ่ะ
ปากมันเหมือนหนูเลยอะ
เออเหมือนหนูเลยอ่ะปลาฉลาม
โอ้ตัวหน้ากล่องพี่พีก็ตัวหน้ากล่อง
อุ้ย ใช่ได้ตัวหน้ากล่อง ไม่แย่ไม่แย่
นี่ดูพี่พีจะเหลืออะไรขนาดสิงโตหนูยังขยุมหัวเลยดูดิ น่ารักอะซื้ออีกกล่องได้ปะ
ได้เดี๋ยวขาออกขาออกไป
ใครซื้ออะพี่พีซื้อเหรอ
เขาซื้อให้เดี๋ยวเขาซื้อให้ก็ถ้าใครผ่านไปผ่านมาที่บางแสนเนาะไม่ไกลจากกรุงเทพครับตลาดปลาบางแสนเนี่ยมันมันเป็น feel แบบญี่ปุ่นจริงๆตอนแรกไม่คิดว่ามันจะญี่ปุ่นขนาดนี้เนาะมีตู้กดน้ำญี่ปุ่นด้วยแต่กดไม่ได้เพราะมันเป็นเงินเยน
ใช่เหรอ
ใช่ เออเป็นตู้กดน้ำญี่ปุ่นเลยแบบยกมาเลยจาก
แล้วถ้าเรามีเงินเยนเราหยอดอ่ะเขาก็ไม่มีของให้เราอยู่ดีไง
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> จริงๆก็อย่างที่บอกใครผ่านไปผ่านมาเนาะแถวนี้ใกล้กรุงเทพวันหยุดไม่มีอะไรก็แวะมาได้ครับอาหารอร่อยด้วย
ไม่หนูว่ามันหลากหลายดีแล้วมันก็ดูแปลกดีนึกออกไหม ซึ่งแบบ พอมันเป็นแบบด้วยบรรยากาศด้วยสีแสงสีอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่าเออจอยๆเนาะ
คือจริงๆอะไรเหมือนญี่ปุ่นผมก็ชอบหมดแหละ จริงผมชอบไปญี่ปุ่นมาก
หนูไงเหมือนญี่ปุ่น
<laughs> โอเคครับ
ชิมิชิวะ
ก็ครั้งหน้าครั้งหน้าเราจะไปไหน
เซมิเซ อยู่บ้านแล้วรอบเนี้ยเฮ้ยจะไปไหน
เราจะไปไหนแล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกทีแล้วกันนะครับแล้วถ้าใครอยากให้ไปไหนอะไรอย่างเงี้ยอยากเห็นคลิปว่าไปไหนก็แนะนำได้นะครับ
อ้าว เขาแล้วเขาบอกว่าอยากเห็นเราขึ้นภูกระดึงทำไงอะ
บุ๋มเคยสะพายกระเป๋าขึ้นภูกระดึงไม่ใช่เหรอ
สองรอบชิลครั้งแรกลงมาเป็นขาแพงครั้งสองเป็นไข้หวัดใหญ่ ชิล เฮ้ยแต่ถ้าเกิดสมมติว่าร้านเขาบอกว่ามันเป็นการพิสูจน์นะว่าเราจะทะเลาะเชื่อไหมว่าทะเลาะกันแน่นอนแต่หนูก็ว่าเราต้องเราจะทะเลาะกันไหมถ้าเราขึ้นภูกระดึง
ก็ เขายังไม่รู้เลยว่าภูกระดึงเป็นยังไง
หนูอะ โอ้โห แต่ก่อนหนูกางเต็นท์เองด้วยนะ
แล้วมีหมีมีเสืออะไรออกมาไหม
มีถ้าเรากลับไม่ทันน่ะ
ใช่เหรอเอาไว้ท้ายๆเอาไว้ท้ายๆแล้วกันครับเอาไว้เป็นช้อยท้ายๆหรือเป็นแผนฮันนีมูนก็ได้
หนูพูดจริงๆนะณเวลานั้นน่ะตัวใครตัวมันแล้วเราจะไม่ทะเลาะกันอย่าคาดหวังว่าอีกคนหนึ่งจะช่วยอย่าคาดหวังว่าผมจะง้อหรืออ้อนตอนนั้นมันไม่มีโอกาสเพราะเราจะไม่ไหวแล้วน้ำยังอยากโยนทิ้ง
ไม่แย่ขนาดนั้นหรอก
มันขึ้นเขาค่ะ
หรอ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะแล้วก็กด
กด subscribe
กด subscribe ช่องด้วยนะครับ โอเคเจอกันอาทิตย์หน้าอีกทีค่ะ
Behind the scene
กลับมาแล้วกล่องสุ่มกล่องที่สอง
ใช่ตอนที่ไปเข้าห้องน้ำหนูไปซื้อ
คาใจคาใจ
หนูขอให้ไม่ได้เป็นม้า
เมื่อกี้ได้ตัวหน้ากล่องเลยนะแล้ว
กับฉลาม
มาดูรอบนี้ได้ตัวไหน
ไม่ตอนนี้คือไม่อยากได้ม้าไม่อยากได้ช้างไม่อยากได้ฉลาม
ช้าง
มีอยากได้อยู่สองตัว
อนุชีก่อน
ฉันว่าช้าง
ใช่เหรอ
พันเปอร์เซ็นต์ กล้วยมาแล้ว
อุ้ยน่ารัก
เอาได้ช้าง ได้ช้าง
เราช้างหน้าง่วงเหมือนพี่พีเลยอ่ะ
เฮ้ย
ซ้ำเหรอ คนป่วย
<laughs> ได้
และพี่พีชอยากได้เห็นป่ะหนูเก่ง
ได้คนป่วยง่วงนอนป่วย
พี่ผมเลือกให้นะอันนี้พี่ผมเลือกให้ป่ะ
อ๋อ
อันนี้ผมเลือกให้
ใช่อันนี้มันเป็นหมวกนี่หว่า
ฝีมือนะเนี่ยฝีมือนะเนี่ย
เก่งไหม
เก่ง
นี่น่ารักเนาะ
น่ารัก
หน้าง่วง
อันนี้น่ารักอันนี้ตลก
ของพี่พีน่ารัก